สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องเด็กแว่นกับพ่อจำบนนะครับ
วันนี้เรามาเที่ยววัดเขาตะแบกนะครับ
ครับ
อำเภอศรีราชานะครับตำบลหนองค้อนะครับห่างจากตัว เมืองชลบุรีประมาณ40 นาทีนะครับ
ครับผม
การเดินทางเราเดินทางกันแต่เช้าเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะขึ้น ไปสู่สกายวอล์กนะครับเส้นทางเดินสกายวอล์กจะมีริบบิ้นคอยผูกเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ
ครับ
คน ผู้เยี่ยมชมมาผูกริบบิ้นกันเต็มไปหมดนะครับอยู่ในหุบเขาเลยนะครับ
ครับผม
ข้างล่างเป็นอ่างเก็บน้ำครับเราจะได้ชมวิวสวยๆของอ่างเก็บน้ำหนองค้อนะครับที่มีสนามบินด้วยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเริ่มขึ้นสกายวอล์กแล้วนะครับเริ่มลองขึ้น
ตอนนี้เรากำลังเดินตะลุยเส้นทางเพื่อขึ้นสกายวอล์กนะครับ
ครับ
ประมาณ1 กิโลนะครับ
ครับ
เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับซึ่งเหนื่อยไหมครับ
ไหนครับมันมีทางเรียบแล้วก็ขึ้นน่ะ
ทางชันด้วยใช่ไหมครับ
เนิน ครับ
เราเดินกัน เดี๋ยวเราต้องมีการพักเหนื่อยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ใกล้ถึงที่เราจะพักเหนื่อยกันแล้วนะครับ
ครับผม
คนเดินกันเต็มบางคนก็เดินไม่ไหวก็กลับไปก็มีนะครับ สุขภาพต้องแข็งแรงหน่อยนะครับถึงจะเดินไหวต้องมาเช้าๆนะครับจะได้ไม่อะไรครับ
แดดไม่ร้อนครับ
เดินสบายๆนี่เรามาถึงกันแต่เช้าเลยนะครับยังไม่8 โมงเลยครับ8 โมงนิดๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ใกล้ถึงที่ ผาตำแหกนะครับเพราะเหนื่อยแหกๆเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราต้องมานั่งรถที่ผาตำแหกเหมือนภูกระดึงนะครับ
อืม
นี่ครับเราก็เดินกันอยู่นะครับสองคนครับพ่อจอมอ้วนกับเดนนี่เหนื่อยนะครับ อ้าวแล้วเด็กแว่นไปไหนอ๋อเด็กแว่นไปเข้าห้องน้ำเหรอครับ
เอา
โอ้เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นนมัสการหลวงพ่อโสธรแล้วนะครับมีบันไดกี่ขั้นนะครับ
121ขั้นครับ
ครับ เรานมัสการหลวงพ่อก่อนนะครับแล้วถึงไปเดินสกายวอล์กนะครับ
ครับ
ออกไปแต่ขอบฟ้า
เอาละครับ วัดเขาตะเบกนะครับ
สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ยังคงมองไปไม่มีหน
ช่วงนี้เรากำลัง จะเดิน ขึ้น นมัสการหลวงพ่อแล้วนะครับ เอาละครับเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆทั้งหมด121ขั้นนะครับซึ่งเด็กแว่นนับไว้นะครับ ถ้าใครไม่ถูกก็ลองไปเดินนับดูนะครับว่าถูกหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้เราเดินขึ้นไปแล้วครับ121ขั้นนะครับ กำลังจะถึง หลวงพ่อโสธรแล้วนะครับเรากำลังเดินขึ้นไปอยู่นะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ครับเมื่อยด้วยครับ
กลับมาเป็นไงครับปวดขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับเรา เข้าสู่ยอดเขาแล้วนะครับ
ครับผม
เรานมัสการเสร็จเราจะเดิน ลงไปเพื่อไปซื้อบัต
สกายวอล์ก
รสกายวอล์กนะครับช่วงนี้เรากำลังแปะเหรียญใส่ก้อนหินนะครับจะได้เงินจะได้เฟื่องฟูนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นความเชื่อนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินไปกำลังจะไปซื้อบัตรเข้าสกายวอล์กครับ
สกายวอล์ก
คนละ40 บาทนะครับมีรองเท้าให้เดินบนสะพานกระจกด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีห้องน้ำด้วยครับมีขนมกินด้วยใช่ไหมครับ ตรงที่ขายบัตรของเรานะครับ
ครับ
ครับมีที่นั่งชมวิวด้วยครับชมวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ
ครับ
ช่วงนี้กำลังพอเรา จ่ายบัตรเข้ามาเขาก็ให้เราใส่สวมถุงเท้าเพื่อเดินบนสะพานกระจกนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะเดินบนสะพานกระจกแล้วครับ น่ากลัวไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่น่ากลัวช่วงแรกครับ
ช่วงแรกกลัวครับช่วงหลังไม่กลัวครับ
ขาสั่นไหมครับ เอาละครับเดินไปแล้วครับเด็กแว่นเดินนำไปเลยครับ ช่วงนี้เริ่มเข้าที่แล้วครับ เดินไปนะครับมีวิวสวยมากนะครับ เราไม่ต้องไปไกลนะครับเราที่ ศรีราชาชลบุรีก็มีนะครับเดินทางจากกรุงเทพเพียง1 ชั่วโมง 30 นาทีก็ถึงแล้วนะครับสกายวอล์คครับ
2 3นั่ง
เอาละครับช่วงนี้จะจบ การบรรยายวัดเขาตะแบกแล้วนะครับช่วงนี้ถ่ายรูปแล้วครับ
ครับผม
เราจะกลับแล้วนะครับเราจบทริปนี้ด้วยการ เดินบนสกายวอล์กนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ช่องเด็กแว่นกับอะไรครับ
พ่อจอมอ้วน
ครับช่วงนี้เราลงจากสกายวอล์กแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่หมวดการกลับบ้านของเราแล้วนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย